รากินหยังเกียรา์าเด็กกินข้าวเหนียวกับหยังกับหมูยองบ่ใส่ลหรหมูยองเจ้าคือขึ้มาหน่อยแท่ป้าโตกินข้าวเหนียวกับหมูยองลูกฟังหน่อยกินแสบบ่ฮะเกียร์รากินข้าวแสบบ่แสบบ่ Mèn bò Đã ra khỏi Đấy rồi Sấy khẩu nhiều Dù sấy khẩu Ôi hài, bà bí kín nè Ôi hãy bò thầu kín lắm nè Dễ lấy khẩu chả Dễ lấy khẩu เผาเนี้ยกับแข็งโอ้ยแม่เพิ่อนผมมีเวลาอุ่นหายมันหน,อน,น่อยโผลเนาะหรือแมนบอสใส่เลยเบื้องหนาจะเจ้าคักเบื้องใส่ใส่หนาเจ้าเป็นนี่เนี่ยเข่านี่เนี่ยเข่านีน่เนี่ยเข่า <ains> เบี้ยโต้ะปุยาสบอย เฮ้ยโอ้ยเพื่นเชียเพื่นคัดสยังได้นอหนีนอแคหนานมึงเบิง้งหนานโอ้ยหนาเพื่นคัสกินข้าวเหนียวกับหมูหยองบาร์เพิ่นมาตั้งแต่บอนฝากมันเด็กเพิ่นมาตั้งแต่การการีเพิ่นมีงานสิเขียนอย่างเดนยินบอปป,ปีเว้าหน้า เอกูดตัวปติพี่ากับเวกตัวกี่อ่ครับเฮ่ยเ๋ยวะมาเหมอนยังว้ายยังอย่งสิดูจุมักเวรเออไปละเออไปซะเออเบิ่งหนาฟังหน่อยครับ เบงหน้าท it ี so. iento, ่ออยเพื่อนดิยหญได้ดิโอ้ยเดี๋ยวเป็นสาวได้ดิหยิบงามได้ดิเฮ้ยโอ้ยเขาใจวะฝนมาจากไหนหยิบงามหยิบงามเอินเป็นอย่างหยิบงามวุ่ถึงตอะโอ้ยเขาใจอยู่อยู่นอหยิบงามงามว้าวว้าววว้าวหยิบงามงาม ยิ้มบงียบเอากินยังเหรอกินโฟมัสเดี๋ยวอันนี้ดีเด้ไม่มีอย่างนี้เออ่ะกินซะ